ปลาเขาบ่ปล่อยกันนี้นะ
เฮ้ยขอห้าโลแล้วตินะ
ห้าตัวนึงพอได้อยู่
<laughs> ห้าโลยังไม่ได้ปะโอ้นี่ปลาอย่างวะเนี่ย ปลาขาวหางแดง โอ้ นี่ก็เหลือกินเหลือไซส์แล้วเนี่ย โลได้อยู่ โอ้ย
นี่ถ้าปักหวยได้แม่มันดันเข้ามาแน่
ไหน โอ้
เดี๋ยวห้องวายมาตาท่านมากับลูกผมยกเบิ้งหูปลาเขายกตุ๊ดขึ้นมาเบิ้งไหลลงลงลงจากปากเนี่ย
เขาไล่ลงปากกันนะ
โอ้ ปลาเปิดเน็บเลย
<laughs> ตัวนี้ตายแล้วก็เนี่ย ไอ้ ซุ่มได้อ่ะ
ไงพวกเรา
โอ้ซุ่มได้อ่ะว่าได้นะ
ไอ้เด้เบเด้เบเด้
<laughs> นี่พอโลแล้วติ
ยกให้คนถ่ายรูปเด้
ไทยไล่ไทยไล่ไปพุ่นนะ จากคนทางนั้นน่ะหนึ่งสอง สามสี่ห้า สามชั่วโมงหนึ่งตัวทันที ฮะ มักเด้ เด้อ ได้ไล่ดิ นอนได้แล้วเนาะ บ่ได้ไปใดก็อยู่นี่แน่สบายใจดีอะ
เบอร์สิบนี่ เยียดเลยแล้ว เอ ดับเบิลยู ก็มานะ กล่าวว่าแค่ตัวละเจ็ดแปดโลมันอยู่ว่ามันตัวนี้ก็ได้หนึ่งมันอยู่ ตับที่อยู่เดี๋ยวบาปสร้าง แล้วพัน กลายเป็นเสียงตัวเดียวเจ็ด เจ็ดโลคนต้มเลยปลาไปพุ่งไปเลยนะ เบอร์สิบ โอ้มันบ่มีตัวพัน ก็เปิดไปอยู่แต่แบบมันออกไปได้อยู่แต่มันแล่ลงหน้าผาต่ำบอกก็เดี๋ยว ส่วนมันกระโดดบำ เข้ามามาเบิ่งเบ็ดตัดได้แล้วเบิ่งโอ้ล้างไปตั้งหลายกันเบ็ด กินเบ็ดจะกินเบ็ดเนี่ยกินเบ็ดผม มันแล่นแล้วมันหลุดมันไม่ได้แล่นตะเลิดตะเลอปลาสวาย ต่ำต่ำอยู่
คันแมงปอจับอยู่นะ
ไปปอนหนึ่งปลดเลย
บ่ดึงอีกอะ
มันบ่ใช่ว่ามันบ่ลงนี่มันลงกินหน้าดินนี่มันสวายเนี่ย คือครับมันมันตำค่ายตำอย่างมันระแวงมันไม่ค่อยลง
มันกินง่ายกว่าปลาเก็ดครับ
อืม บ่อยู่แล้วมึง บ่บ่
เสียง
หายก็หวานหวานนี่ก่อนแล้วมึง โอมก็ยังบ่แตกเลยเนี่ย มันก็บ่ใช่ลอยก่อนละโฟมก็ได้ ออก กระซากมันบ่ทัน วางก่อน
คันแมงปอเนี่ย
พอเอาดิ
<laughs>
เวลามันมาแล้วพี่
ไปจ้อย
หากินมึง
<laughs>
วางเขาอีกมึงเอา ไปสักพักไปเอา
มันวนอยู่นี่ไหนเนี่ย เอาจนได้นะ
เอาไหม อืม อืม ปงดองขึ้นมารถงา เอาหนึ่งปอนนี่มันก็ จับจริงจังแล้วมันหนึ่งปอน ว้า
ติดบ่
อืม
เรียบร้อยวะ <laughs>
อืม
ได้แล้ว ตัวหน้าสีหามอยู่น่ะนะ
หนึ่งตัว
โอ้หามอยู่
นี่มันปลานิลทางดี
แล้วหนึ่งตัว
ท้องคือไข่จัง <laughs> กินไล่ดิ
กินเยอะไอ้กินกันหลาย
กินเอา
ดูนะ
มีแต่โตอ้วนมีแต่โตสมบูรณ์จังเลย
เนาะกินนกปังลายเลย
<laughs> ครึ่งโลได้อะนะตัวนี้
เออเดี๋ยวเจ้าที่ไหนก็เป็นปลานิลทางห้องแป๊บเลย
อืม
มันเข้ามาเห็นใกล้
ว่ากินเลย
ปลาหมอคางดำ <laughs>
เออเบิ้งปลานิลท มันเป็นลายอยู่ปลาหมอมันบ่มีหางลาย
คางดำคางดำ
<laughs> ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอหางดำมันบ่ตีหลุมไข่มันมันตีหลุม
เหรอ
อืม เดี๋ยวเอามาเก็บกันนะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระซิมา โอ้แต่หลายจังคนมาเก็บเห็ดอะ ทางนี้
บ่เคยมาก็มาเนาะ
มาเห็นเทื่อนึง
อืม แต่ก็มาจากบ้านไหนมาลงป้ายอยู่ก็มี
ไอ้ทางล่างหันรถจอดเต็มกันนะ มาปีไก่จริงๆนะ มาไทย
บ่ได้มาเนี่ยไปหาพึ่งอยู่วะบ่ได้มาเก็บกับเขา มาเก็บเฮ็ดได้เฮ็ดละโลเฮ็ดละใหญ่มันพอได้แกง มาก็คนจังนะ รถจะได้บ่มีบนจอด
หลังเข้าหลังออก
ออกใหม่ๆโลละเจ็ดร้อยเป็นร้อยเอาไปเอามาสองร้อยก็ไม่ได้
<laughs> ไล่ไล่
หลายหลาย
ขายเพลงก็ไม่มีคนเอาอยู่นะ
มันหลาย โอ้ยเนี่ยเราก็
เมียนดิ
ต้องทาเบ็ดก่อน ทั้งสามสิบสี่สิบอันก็ได้หายไปเลย นี่ก็มาเอาไปใช้บ้านอะไรพี่น้องปลาไหล
โอ้ โตพอหันซื้อ หมานบ่ครับนี่ ได้อยู่ โอ้ไซส์เกือบโลเนาะ
ไม่ค่อยเข้า
ฮะ
ไม่ค่อยเข้า
ไม่ค่อยเข้า
เข้าห่าง
มานบ่ครับเนี่ย เออ อย่างหัวเราะจังสั้น
กลับแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลา
อืม ไม่ยอมกินไม่ยอมเข้า
ได้พอสิบตัวบ่
โอ้ปลาน้อยสองตัว
นะ ปลาปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ดูตัวปลาดิ อย่าบอกนะว่าอายตัวปลา
น้อยมันไปกิน
อืมตัวน้อย ตะเพียนน้อย
น่าจะปล่อย ไม่ได้พูดก็ปล่อยแล้ว
ไม่ไม่ได้กัน
ไม่รู้ปลาไม่เข้า
นี่ได้อีกแล้ว สุดเหยื่อดีนะเนี่ย
โอ้เป็นเยอะ
เห็น เห็นดึงอยู่คนเดียวเลย ตะเพียนน้อย ไซส์นี้เอาบ่เนี่ย เอาหรือปล่อย
มีเงินเราถามเขาเอาไหมเอา
เอาทอดอร่อยดีนะ นู่นนี่ กำลังอร่อยกำลังแซ่บเลย
เออ ไม่ใหญ่เกิน
ใช่ กินได้ทั้งก้างทอด ลงมาจากทับเบิกเลยครับ
เออแล้วมันจะ
อุ้ย นี่อะไรอะ ขา นู่นมาจากเขกมั้งนั่น รถสีดำ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นก็กลับกันแล้ว ขนเบ็ดขึ้นรถแล้ว ว่าจะไปถ่ายอยู่ <laughs> เอ๊ะวันอาทิตย์คนน่าจะเยอะ ทำไมไม่
ปลาไม่ค่อยเข้ามั้ง
ฮะ
ปลาไม่ค่อยเข้ามั้ง
ใช่ไหม
ถ้าปลาเข้าเข้านี่โอ้เต็ม
เต็มเลยเนาะ
อืม
ผิดปกตินี่ หลุด โอ้ย หลุดหรือปลาน้อย
ไม่น้อยหรอก
<laughs>
ถ้ามันลั่นได้มันไม่น้อยหรอก เขาเด็กเล็ก
หลุดแล้วเนาะ